แบบถ้วยวันนี้ทำแบบถ้วยครับ
แข่งถ้วยนะฮะแข่งถ้วยกี่ถ้วย
จะให้ง่ายๆหน่อย ครับถ้วยหนึ่งถ้วยครับ
ถ้วยเอาหนึ่งถ้วยนะฮะเอานี่ใส่ลงมานี่
ใส่
ปึ๊บหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยนะหนึ่งถ้วยแล้วถ้วยนี้สำหรับอะไรฮะพลาสติกอันนี้
ถ้วยนี้พลาสติกนี้คือน้ำแข็งใส่แล้วก็ใช้ไม้เสียบครับ
ไม้เสียบกดอ๋อเหมือนไอติมเลยเอากี่ถ้วยเอากี่ถ้วย
สองถ้วยครับ
อันนี้เอาสองถ้วย
ถ้วยนี้ทำไดโนเสาร์ครับ
อ๋อถ้วยสุดท้ายไดโนเสาร์อ้าวทุกอย่างพร้อมพร้อมคุณจะไปขวางทางเขาทุกอย่างพร้อม
ครับ
เราไปเอาละครับหยิบถ้วยน้ำหวานมาได้แล้วครับน้ำแข็งครับน้ำแข็งหยิบแล้วครับล้างครับต้องล้างครับต้องล้างนะครับล้าง แล้วครับไปแล้วครับเริ่มใสครับเริ่มใส เอาละครับลงแล้วครับ ปั๊บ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 ไปเร็วมากคล่องแคล่วดีนะกันราดน้ำหวานวางนะครับวาง แล้วครับไปแล้วเร็วมากดนะครับเป็นแท่งนะครับเอาสองแท่งครับสองแท่งนะครับสองแท่ง สองแท่งมากดให้ติดครับกดนะครับกดให้ติดครับ ปั๊บลงแล้วครับมาแล้วครับราดน้ำแข็ง วางนะครับวางอีกหนึ่งแท่งครับอีกหนึ่งแท่งครับ อีกหนึ่งแท่งครับต้องการสองแท่งวับวับวับแหม อร่อยแน่นอนน้ำปลา วับแม่มีควงนะครับว่ามีควงเอาสีเลยครับสีเลยครับ สีอะไรดี สีเขียวครับสีเขียว มาปั๊บแล้วไปแล้วแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้าย ปั้นครับปั้นแล้วครับปั้นแล้วมีหมุนแล้วครับแม่โชว์หน้าดู น้ำแข็งสายสายสายปั่นแม่กดแล้วครับ กดแล้วครับปั้นไดโนเสาร์ครับมาครับปั้นเลยนะครับเริ่มปั้นแปะหัว หัวครับหัว มาไงต่อครับ มาหลังครับมาหลังครับ นี่หางเขา นะครับ มีมือโอ้โหแล้วเก่งๆสวยเก่ง ตาเรียบร้อย โอ้
เออใช้ได้ใช้ได้
ชอบไดโนเสาร์จริงๆเดี๋ยวมาดูหน่อย
ปั้น
แม่ทีแรกเนี่ยแบบน้ำแข็งกดใช่ไหมฮะพอกดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแกมีใสเพิ่มครับ
เออ
ใสเพิ่มปับปุ๊เอ๊ะจะเป็นไดโนเสาร์ตรงไหนมีใสเพิ่มอีกเป็นหัวเป็นหางเป็น
เออ นี่แต่หัวไดโนเสาร์นี่เหมือนนะเหมือนนะป้านๆตรงนี้
เป็นแขนเป็นเขิน โอ้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวขอยืมหน้ามาเทียบหน่อยครับ
เออ ว้าย
โอ้กัดเขาเลยเรียบร้อย
มีแกบด้วย
ว่าใช้เวลาดีมากนะครับ1 นาที 29 วินาที เอาละทีนี้เป็นการแข่งขันครับคุณสมบูรณ์
ครับผม
แข่งกันยังไงดีให้เขาเท่าไหร่
ให้เขา1 นาที 45ก็แล้วกัน
โอ้เพิ่มเวลาด้วยหนึ่งถ้วย
1 นาที 45
ห
แล้วแท่งอ่ะ
นึ่งแท่งแล้วก็หนึ่งตัว
เอาแท่งเดียวแท่งเดียวเหรอ
แท่งเดียวพอครับ
แท่งเดียว
อ๋อแท่งเอาแท่งเดียวพอแท่งเดียว
แท่งเดียว
ครับ
แต่แล้วก็สุดท้ายปั้นหนึ่งรูป
หนึ่งรูป
รูปอะไรไดโนเสาร์หรือว่าอะไรก็ได้
แล้วแต่คุณครับ
นะครับสรุปนะครับออกมานะครับหนึ่งถ้วยหนึ่งแท่งนะครับแล้วก็หนึ่งตัวตัวอะไรก็ได้นะครับ1 นาที 45ได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ผมตอบก่อน
น้องๆเขาบอกมาว่าไม่ได้ครับ
เชื่อน้อง
แต่ผมสงสารพี่หม่ำกับพี่เท่งผมว่าน่าจะได้แล้วกัน
แน่ มันมี ความสงสารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบอกว่าได้ พี่เอ๋ล่ะครับ
เอ๋เชื่อในความสามารถของพี่หม่ำ
เชื่อว่าทางไหน เชื่อ
ว่าเขาทำได้
เหรอ
ใช่
ไปเชื่อตั้งแต่เมื่อไหร่
คิดว่าก็น่าจะทำได้ใช่ไหมคะพี่
พวกเราเนี่ยมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม
ถ้าผมว่าใช่แต่พี่เขาไม่ใช่แล้วล่ะ
พวกเราไทยจะไม่สามัคคีแล้วครับ ตอบว่า
ได้ค่ะ
ได้อีกแล้วครับสองนะครับ ฮัทครับ
ได้แน่นอนพี่
แน่นอนด้วย
เชื่อ
เติมคำว่าแน่นอนอีกด้วย ได้ทั้งหมดทุกคนเลยครับ เอาละครับ
เฮ้ยอะไร
ก้อนเก่าออก
ฮะ
ของใช้แล้วเราไม่ใช้
ไปก่อนไปก่อนคุณแท่งก่อนนะครับ
ไกลๆหนู
หนึ่งถ้วยนะครับถ้วยนี่ ต้องพูนๆนิดหน่อยพอได้นะครับ
ผม
จะทำได้เลยพวกเราเนี่ยคุณเท่งนะครับพ่อกับแม่ก็เปิดร้านทองสุโขทัย
ไม่เคยพ่อขายน้ำครก
เหรอ
ยังพอคล้ายกัน
บ้านจนมากเลย
ต้องอย่างพร้อมนาทีมากนะครับพร้อม ไปเอาแล้วครับมาแล้วครับน้ำแข็งครับมาน้ำแข็งครับเจอไหมครับเจอไม่เจอเจอไม่เจอแล้วเจอแล้วครับเลือกก้อนไหนครับนิดเดียวเลือกก้อนนิดเดียว มาแล้วครับลงแล้ว ไปได้ เอาแล้วครับแล้ว มาแล้ว เอาแล้วครับเร็วเร็วเร็ว ไปแล้วไปแล้วไป ว้า แข็งแล้ว กด
ระวัง
1 นาที เร็ว40แล้วเร็วแล้วปั้นปั้นปั้นหน่อยปั้นปั้นเร็วปั้น ทุกอย่างต้องมีคำอธิบาย ถ้วยนี้แน่นอนถูกต้อง
อันนี้ถูก
อันนี้ถูกต้องถูกต้อง อันนี้น้ำแข็งสวยหรูมากเลยแล้วก็แบบถือได้
ขอบคุณครับ
อันนี้ตัวอะไรครับ
อันนี้พี่ก็บอกว่าแล้วแต่เราจะจินตนาการ
ใช่ครับหนึ่งตัวให้ได้
อันนี้ก็เรียกตัวซ่อนหนู
ตัวซ่อน
อันนี้ก็คือ
โพรงมันเหรอ
โพรงมันรูหนู ผมไม่ได้ว่าตัวหนูอยู่ข้างในนะสวยมากตัวหนูข้างในเนี่ย ไม่เห็นหรอกจินตนาการผมไม่
จินตนาการ
อย่างนี้ก็เรียกแถกไปนะฮะไม่ได้นะฮะ
จุลทรรศน์สอง
ไส้กรองจุลทรรศน์
เวลาต้องการ1 นาที 45ก็เลยไปด้วยครั้งที่หนึ่งนะครับไม่ได้นะครับ อย่างนี้ก็เรียกว่าคนไม่มีประสบการณ์ ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ของคุณเท่งเขาพลาดตรงไหนครับคุณหม่ำครับ
พลาดตั้งแต่ที่เขาคุณแม่เขาตั้งท้องแล้วครับ
จุดเด็ดนะฮะความยากไอ้พวกนี้ยากนะฮะ
ผมว่าธรรมดา
ไม่ได้แท่งนะฮะแท่ง
แท่งนี้ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงแต่ยาก
ตรงไหนฮะแท่ง
ยากอันสุดท้ายคือเป็นรูปสัตว์นี่นะครับ
เป็นรูปสัตว์จินตนาการเราคุณหม่ำตอนนี้จะปั้นเป็นรูปอะไรครับ
ถ้าอยากจะทำธรรมดาก็คือธรรมดาผมจะปั้นให้เป็นรูปมังกรฮะ
มังกรก็จะมีตัว
ถูกต้อง
หัว
ใช่
หางมาเป็นรอยหยัก
ถูกต้อง
พี่ครับผมกลัวจะออกเป็นไส้เดือนสิครับ
อย่ากระพริบตานะครับช่วงนี้นะฮะอาจจะตาแดงขึ้นมาช่วงเวลาหนึ่งอย่ากระพริบตาทุกอย่างพร้อมนาที 45พร้อม ไปแล้วครับเริ่มถ้วยครับน้ำแข็งครับน้ำแข็ง น้ำแข็งครับน้ำแข็ง ล้างแล้วครับล้างให้ได้เอาแล้วครับมาแล้วระวังมือระวังมือ เอา ไปไหนแล้วนี่นี่แล้ว ปั๊บแล้วปั๊บใสแล้วครับมาแล้วครับเร็วมากครับ เยี่ยมเลยครับแข็งไม่ออกเลยครับ มาแล้วครับเอาละครับเอาให้ได้ครับปั๊บ โอ้โหเร็วมากครับเอาละครับมาแล้วหวานแล้วครับปั๊บวางนะครับแม่ใช้ได้หนึ่งแท่งหนึ่งแท่ง หนึ่งแท่งครับ หนึ่งแท่งครับ ไปให้ติดนะครับกดให้ติดกดให้แน่นกดให้ติด เอาละครับกดให้ ขึ้นมาอย่าหลุดนะครับ เอา วางก่อน เอาไปเพิ่มครับเพิ่มเพิ่มเพิ่ม น้ำแข็งไม่ยอมอยู่ครับ ไปได้ ไปได้ เอาละครับกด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  กดนะครับ1 นาทีแล้ว เอากดให้แน่น จะอยู่ไม่อยู่ มังกรมังกรแล้วมังกร เร็ว เร็ว มังกร เร็ว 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 มาปั้นมาปั้นมาปั้นเร็วเร็วเร็วปั้นปั้นเร็ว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 ปั้นเร็วเร็วไปเร็ว วางวางวาง เอามากรรมการมาดู มาดูกรรมการมาดูถ้วยนี้สวยมากครับ
อันนี้ใช้ได้เลย
นี่คือถ้วย น้ำแข็งใส่น้ำหวานที่สวยดี
ได้เลย
ถูก
มาก
ได้เลย
ต้อง
เราต้องการอีกหนึ่งแท่ง
หนึ่งแท่งนะคะ
อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรครับ
อันนี้ เขาเรียกครึ่งแท่งค่ะ
อันนี้นะฮะ
อันนี้
ไม่เต็มแท่ง
อย่าให้เด็กซื้อเลยครับจะทิ่มตาบอดนะครับเนี่ย
ใช่
มังกรไปดูมังกรสุดยอดมังกรสุดยอดอันนี้ต้องมองให้ดีนะครับนี่
โอ้โห
ต้อง
เราพยายามที่จะหมุน
ครับ
จินตนาการให้ลึกๆนะฮะตัวนี้นะ
นี่ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนดูนี่มังกรมันจะมีหัวยาวหางยาว
ครับ
ไหนอะ
แล้วเล็บจิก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 อยู่นะฮะ ผมว่าตอนนี้มันยังเป็นลูก
เดี๋ยวฮะนี่มังกรมันทำไม่ทันไงเพราะว่าเวลามันบีบ
ครับมันยังไงฮะ มันฮะ ฮะ
ผมก็เลยทำเป็นงูเห่าแผ่แม่เบี้ยครับ
โอ้
คล้ายคล้ายคล้าย
มันซ้อนกันอยู่ด้วยปกติมันจะแผ่ออก
ครับครับอันนี้
นี่มันขดตัวอยู่
คล้าย
งูเห่าแผ่แม่เบี้ย
โอ้โห
ผมว่าไอ้ลังหนูเมื่อกี้ยังสวยเลยตัวนี้
โอ้โห ไม่มีสิทธิ์เลยครับเป็นว่าไม่ได้นะครับ ดิ้นไม่ไหวพลาดไม่ได้
อ่ะ
ตัวจริงของจริงนะฮะต้องคุณสมบูรณ์เขา
คุณสมบูรณ์ต้องไปหาเขาเอง
จะเอาตัวอะไรเนี่ยโหร้อยกว่าอย่างได้หมดเลย
ดินแดงห้วยขวางสะพานควายเจอคุณสมบูรณ์ได้น้ำแข็งใสเขย่าโลก
ได้ ได้มาครับขอบคุณมากด้วยครับขอบคุณครับมาครับ
นะคะขอบคุณคุณสมบูรณ์ค่ะขอบคุณ